บริษัทปตท.จำกัดและบริษัทในกลุ่มมีเจตนารมณ์ในการช่วยเหลือประชาชนและพร้อมจะแบ่งเบาภาระของทางภาครัฐจึงได้มีการร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและพันธมิตรทางการแพทย์จัดตั้งหน่วยคัดกรองและโรงพยาบาลสนามแบบครบวงจรภายใต้โครงการลมหายใจเดียวกันสำหรับหน่วยคัดกรองและโรงพยาบาลสนามครบวงจรแห่งนี้กลุ่มปตท.มีความตั้งใจให้มีการดำเนินงานที่มุ่งเน้นตรวจรวดเร็วแยกเร็วรักษาเร็ว สร้างความอุ่นใจให้แก่ประชาชน โดยประกอบไปด้วย 4 จุดหลักได้แก่ จุดที่ 1 หน่วยคัดกรองโครงการลมหายใจเดียวกัน ตั้งอยู่ณอาคาร Enco Terminal ของบริษัท Energy Complex จำกัดกลุ่มปตท.ถนนวิภาวดีโดยใช้การตรวจชุด Antigen Test Kit และหากพบว่ามีการเสี่ยงติดเชื้อก็จะมีการนำส่งตรวจ RT-PCR ต่อไปสำหรับผู้ป่วยที่ตรวจพบเชื้อโควิด -19 ระดับสีเขียวที่สามารถดูแลตัวเองเบื้องต้นได้ที่บ้านหรือว่าในเขตชุมชนจะได้มีการรับมอบกล่องพลังใจคนไทยไม่ทิ้งกัน ที่ทางปตท.จัดขึ้นประกอบไปด้วยชุดอุปกรณ์ทางการแพทย์ยาฟาวิพิราเวียและมีระบบติดตามอาการด้วยส่วนจุดที่ 2 3 และ 4 จะเตรียมเป็นโรงพยาบาลสนามครบวงจร โครงการลมหายใจเดียวกันเพื่อรองรับรักษาผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด -19 ทุกระดับความรุนแรงภายใต้การดูแลของบุคลากรทางการแพทย์จากโรงพยาบาลปิยเวชโดยโรงพยาบาลสนามสำหรับผู้ป่วยระดับสีเขียวเปิดให้บริการในรูปแบบของ Hospital กระจายไปยังโรงแรมหลายจุดในกรุงเทพจำนวนกว่า 1,000 เตียงโรงพยาบาลสนามสำหรับผู้ป่วยระดับสีเหลืองสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการในระดับที่หนักขึ้นเปิดให้บริการณโรงแรมเดอะบาซ่ากรุงเทพจำนวน 300 เตียงและโรงพยาบาลสนามสำหรับผู้ป่วยระดับสีแดงจัดสร้างโรงพยาบาลสนามระดับวิกฤต ICU บนพื้นที่ 4 ไร่โดยปรับพื้นที่โล่งของโรงพยาบาลปิยเวชเป็นสถานที่ก่อสร้างรองรับผู้ป่วยจำนวน 120 เตียงซึ่งทางกลุ่มปตท.ขอเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนและส่งเสริมการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ที่กำลังเผชิญกับการแพร่ระบาดของโควิด -19 ด้วยความเชื่อมั่นว่าคนไทยทุกคนล้วนมีลมหายใจเดียวกันจึงขอเป็นกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์และคนไทยทุกคนก้าวผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน